สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินนะครับซึ่งหลายท่านดูข้อมูลนะครับจากโลกโซเชียลนะครับตอนนี้เนี่ยมีการจะแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทมันเป็นเงินอะไรนะครับแล้วกลุ่มไหนที่จะได้รับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามีการกำหนดนะครับว่าจะแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยภายใน 28 เมษายน 2566 มาไขข้อข้องใจกันครับว่าเงินจำนวนนี้นะครับเงินที่กำลังจะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยนะครับมันคือเงินประเภทไหนนะครับกลุ่มไหนได้รับนะครับเป็นในส่วนของทางรัฐนะครับช่วยเหลือเยียวยากลุ่มไหนนะครับมาเช็ครายละเอียดเรื่องนี้ในคลิปกันเลยนะครับสำหรับนะครับในส่วนของข่าวนะครับในโลกโซเชียลมีการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทเนี่ยนะครับเป็นเรื่องจริงไหมเป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่า ให้เป็นบางกลุ่มแล้วก็ให้เฉพาะงานนะครับซึ่ง เป็นการช่วยเหลือเยียวยานะครับแบบเฉพาะกิจ ก็คือการช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมนะครับ การช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมบ้านเรือน 5,000 บาทนะครับเป็นการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทจริงครับแต่เป็นเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับ เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีการแจกเงินก็คือ 5 ถึง 9,000 บาทนะครับเป็นการช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมปี 2565 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยที่ในส่วนของการลงทะเบียนช่วง 28 กุมภาพันธ์ถึง 29 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับ มีทั้งกทม.แล้วก็ 15 จังหวัดนะครับซึ่งครัวเรือนใดที่ผ่านการประชาคมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเตรียมรับเงินช่วยเหลือเยียวยา 5,000 บาทต่อครัวเรือนโดยจะโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับไว้กับบัญชีธนาคารนะครับที่เราดำเนินการไปแล้วเนี่ยนะครับภายใน 28 เมษายน 2566 นี้นั่นเองนะครับซึ่งก็สามารถที่จะตรวจสอบสถานะและความคืบหน้าในการช่วยเหลือนี้เนี่ยนะครับได้โดยที่ ติดต่อสอบถามข้อมูลนะครับกองช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหมายเลขโทรศัพท์ 026373511 นะครับเป็นเงินช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วม 5,000 บาทนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับที่มีการแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทก็คือกลุ่มที่เป็นในเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมนั่นเองนะครับ สำหรับครม.นะครับอนุมัติจ่ายเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมนี้เนี่ยนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็15จังหวัดได้แก่ชุมพรตรังนครปฐมนครศรีธรรมราชนราธิวาสประจวบคีรีขันธ์ปัตตานีพัทลุงยะลาระนองสงขลาสตูลสมุทรสาครสุราษฎร์ธานีและอ่างทองนะครับสำรวจเบื้องต้น 237,048 ครัวเรือนนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดการช่วยเหลือนะครับเขาจะดำเนินการช่วยเหลือให้เนี่ยนะครับก็คือโอนเงินเยียวยา 5,000 ให้เนี่ยนะครับเป็นเงินเยียวยาน้ำท่วมภายในวันที่ 28 เมษายน 2566 นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแจกช่วยเหลือเงินเยียวยาน้ำท่วม 5,000 บาทครับชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนะครับในโลกโซเชียลนะครับ แจกเงินเยียวยา 5,000 บาทตอนนี้นะครับในช่วงของเมษายน 66 เนี่ยก็คือเป็นเงินช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วมที่ผ่านมานั่นเองครับ ขอเสริมเพิ่มเติมให้อีกเรื่องนึงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกระแสข่าวในโลกโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินเยียวยา 5,000 บาทให้เจ้าบ้านเนี่ยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเท็จนะครับไม่เป็นความจริงครับซึ่งแอดมินนะครับก็ตรวจสอบข้อมูลแล้วนะครับโดยที่รัฐก็ออกมาแจ้งแล้วนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินเจ้าบ้านเนี่ยนะครับ 5,000 บาท 15,000 อะไรพวกนี้นะครับมันไม่เป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับเป็นกระแสข่าวที่ไม่เป็นความจริงอย่าหลงเชื่อนะครับซึ่งการจ่ายเงินเยียวยาตอนนี้ 5,000 บาทมีเพียงการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมเท่านั้นนะครับอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลรายละเอียดเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกท่านครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะไม่พลาดข่าวสารครับสวัสดีครับ